สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิม วันนี้พามาชมเจ้าเวสป้ามั้งนะ อันนี้ก็คือจริงๆ basic แบบเดิมๆเขาเรียกเรียบเรียบหรูดูแพงดีกว่าเนาะว่าลูกค้ามาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาชมกัน เดี๋ยวจะให้ดูรูปรถตอนก่อนจะทำและหลังจะทำเรื่องของเรื่องรถน้องไปถูกชนมา แล้วก็เลยมาเปลี่ยนสี แล้วก็มาทำเกี่ยวกับภายนอกรอบๆ จากเดิมๆเป็นยังไงบ้างอ่ะตามมาชมกัน ก็มีนะคะเปลี่ยนพวกชุดคาร์บอนไปเป็นบางส่วนเนี่ยค่ะ ก็เป็นครอบไฟหน้าคาร์บอน แล้วก็บังไมคาร์บอน แล้วก็มือเบรกคามูอินะคะ ปลอกแฮนด์ก็เป็นอาริเต้ ส่วนน็อตสแตนเลสก็เป็นน็อตเลสเงินของราชาน็อตทั้งคันอยู่แล้ว คันนี้ก็คือมีที่โดดเด่นก็คือว่าน้องจากรถเดิมเป็นสีขาว ตอนนี้ทำเป็นสีเทา น้องบอกเทาเงาต้องการแบบสีทึบๆ สีแบบมืดๆ เข้มๆ แล้วก็ตามมาด้วยด้านหน้าน้องบอกว่าขอสเปคให้เป็นแบบว่าสีดำโทนดำๆเลยนะคะ แล้วก็ล้อหน้าหลังนะคะเป็นล้อ เอ็ม เค ค่ะ เอ็ม เค ตัวนี้เป็นสีทองโมเดลหนึ่ง แล้วก็ยางหน้าหลังเป็นยาง ที ดับเบิลยู โฟร์ หน้าเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง ล้อหลังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง ค่ะ แล้วก็เป็นโช้คหน้าโช้คหลัง ใส่โช้คหน้าเป็น วาย เอส นะคะ ตัวนี้ตัว G Series แล้วก็เป็นสเปคโหลด เป็นหน้า สองศูนย์ห้า หลัง สามแปดศูนย์ มีตัวโหลด แล้วก็เอ่อบังไม้หน้าไอ้บังไม่ใช่ช่วยบังไม้ บังไอ้นี่ค่ะ บังโช้คหน้าเป็นคาร์บอนตัวนี้ แล้วก็ตามมาด้วยด้านตรงนี้นะคะ พักเท้าหลังตัวนี้ก็เป็นพักเท้าหลังแท้ ก็คือของเวสป้าโดยตรงนะ บอกเลยเนี่ย ถ้าพวกของแท้คือเราบอกเลยว่าพอเวลาปิดเปิดเนี่ย เราไม่ต้องกลัวนะเรื่องล็อกเรื่องอะไร ไม่มีการเข้าไปโดนด้านในแน่นอน ฝาแข้งก็เป็นฝาแข้งทำสี เป็นสีเทาน้องบอกว่าให้ fade แบบออกแบบสีมืดๆ แต่ก็ไม่ได้มืดมาก เพราะว่าถ้ามืดมากเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมันจะไม่สวย แล้วก็หน้าแข้งตัวด้านหลังนี้ก็เป็นคาร์บอน แล้วเราก็เลยเอ่อเป็นสติกเกอร์ โลโก้เวสป้าสีแดงมันก็จะตัดกันนิดนึง แล้วก็ตามมาด้วยโช้คหลังเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวขนาดไซส์เท่าเดิม แต่เราจะมีหูโหลดมาด้วยก็คือจะเตี้ยกว่าเดิม มือลิงหลังตัวนี้ก็เป็นตัว เค ที เอ็ม สำหรับเวสป้าโดยตรงนะคะ ใครสนใจพวกอะไหล่หรืออยากได้ส่วนไหนก็คือสามารถติดต่อสอบถามกันมาได้ แล้วก็ตามมาด้วยด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้ก็มีปิดกันตก เพราะของเดิมมันเป็นของชุบ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นคาร์บอน มันก็จะดูดูแบบ เพียวๆ ดูแบบ clean ๆ ให้แบบเป็นสีเดียวกันเลย เดี๋ยววันนี้จะส่งรถลูกค้าแล้วก็คือเอามาทำก็คือลอกสีทำ แล้วก็เปลี่ยนสเปคอย่างอื่นตอนนี้รวมๆแล้วนะ ก็คือเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบแล้วรอน้องมารับกลับ แต่เดี๋ยวน้องบอกว่าก็อาจจะไม่แน่นะ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวถ้าเพิ่มเติมก็อาจจะมีอัปเดตมาให้ดู แล้วก็มีกันร้อนคาร์บอน ส่วนฝาครอบใบพัดก็เป็นฝาครอบใบพัด ซี เอ็น ซี เป็นฝาครอบตัวนอกนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ารถเดิมๆเป็นยังไง แต่เครื่องเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับน้องนะ ก็มีแค่ล้างชุดข้าง แล้วก็เปลี่ยนเม็ดเหมือนเขาเรียกว่าซ่อมแซมบำรุงส่วนที่สึกหรอเท่านั้นเอง แต่ก็ปกติค่ะ รถไม่ได้มีอะไรปกติเลย นี่รอกลับบ้านแล้วคันเร่งลื่นดี น้องบอกว่าคิดถึง คิดถึงรถแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว แล้วก็ฝากนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากแต่งรถไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่าแรงรถน้ำมันนะ เราบอกเลยก็สามารถติดต่อเราได้ที่ร้านหญิงเรซซิ่ง สามารถไปติดตามทาง Facebook add ไลน์หรือว่าโทรโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม หรือว่าจะทักเพจเข้ามาก็ได้ เดี๋ยวเราจะให้น้องขึ้นช่องทางการติดต่อให้ คือว่าฝากนิดนึงนะคะ คือที่บ้านน้องเนี่ยทางพ่อเขาก็คือเปิดร้านรถมือสองเนาะ บอกเลยว่าเป็นแหล่งรถมือสองบางแสนนะคะ อยู่มบูรพานะคะ ซื้อขายเอ่อราคาดีเลย ถ้าเกิดใครอยากซื้ออยากขายก็สามารถเข้าไปติดต่อได้เลยชื่อร้านวุฒิยานยนต์บางแสนนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อให้ว่ามีเบอร์มีเบอร์โทรศัพท์ มีเพจร้านเพจร้านก็วุฒิยานยนต์บางแสนเลยนะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์เอ่อเพจร้านให้น้องด้วย แล้วก็ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็คือรถเก๋งรถคือทุกอย่างค่ะครอบอาณาจักรเลย เดี๋ยวให้น้องเอ่อขึ้นช่องทางการติดต่อให้เบอร์โทรศัพท์ให้ ถ้ายังไงก็ฝากลูกค้าด้วยเราก็อยู่ในโซนเดียวกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องมารับรถกลับแล้ว รีบแล้วน้องมารอที่ร้านละเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ายังไงก็ลากันไปเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครสนใจอยากทำอะไรอยากแบบไหนโทรเข้ามาสอบถามกันเลย บอกเลยว่ามาหาเราไม่มีเสียตัวนะมีแต่เสียตังค์อ่า ได้รับรถกลับไปสวยๆนะ เราบอกเลยว่าถ้ายังไงก็โทรมาคุยกัน เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเอารถมาให้ดูเนาะเอาเป็นว่าบ๊ายบาย ลากันไปเพียงเท่านี้ จุ๊บๆ